นี่อะไรคะนี่คืออะไรคะเนี่ย
ปูต้ม
อ๋อ
เอา
ห้าสิบบาทนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ
รวมอันนั้นด้วยค่ะห้าสิบบาทรวมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทเออไม่ใช่
อ่ารวมห้าสิบ
สามบาทค่ะ
เอ้า สรุปว่าสามบาทใช่ไหมคะ เฮ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะร้าน
ตรงนี้มีของขายด้วย ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ขายทุกอย่างเลยค่ะมีปลา
โอ้โห ค่ะ
มีไก่
อืม
มีกุ้ง มีพิซซ่า
อ๋อมีพิซซ่าด้วย
ขนมหวาน
โอ้ มีขนมหวานด้วยเหรอคะ โอ้โหครบเลย
แล้วก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะมะขาม
โอ้ มะขามเหรอคะ มะขามเนี่ยเอามาทำอะไรกินได้คะ มะขามเอามาทำอะไรกินได้คะ
มากิน
กินเล่นๆใช่ไหมคะ โอ้ อันนี้มะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานคะ
เปรี้ยวค่ะ
มะขามเปรี้ยวอ่ะตกลงมันเปรี้ยวหรือหวาน
ไม่ใช่ค่ะ หวานค่ะ
อ๋อหวานนะ
อร่อยอร่อยด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ งั้นขอมะขามค่ะ มะขาม
กี่อันคะ
อ่า หนึ่งฝักก็ได้ค่ะ อ๋อ นี่ต้องเอาไปย่างก่อนเหรอคะ อ๋อ ต้องเอามะขามไปย่างก่อนนะคะโอเค
อ๋อ เหมือนแบบเหมือนทุเรียนใช่ไหมฮะต้องไปย่างก่อนน่ะ
อืม ย่างมะขามใช่ไหมคะ
อะไรอีกคะ
เอ่อ ขอปูค่ะ ปูย่างค่ะ ปูย่างนะคะ ปูย่าง ปูย่าง
อ๋อหั่นก่อนนะคะ
อ๋อ ต้องหั่นกัน อ๋อ โอเค
หั่นนะคะหั่นหั่นยังไงนะฮะไหนหั่นให้ดูนะคะหั่นให้ดูนะคะ
อ่ะอ่ะ อ๋อ เอาหั่น ต้องหั่นก่อนไปย่างเหรอคะ ไม่ใช่ย่างก่อนนะค่อยหั่นเหรอคะ
อ๋อ จะได้สุกทั่วถึงอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อ๋อเหรอคะ
มีที่ล้างมืออยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ มีที่ล้างมือให้ด้วยใช่ไหมคะ สำหรับบริการลูกค้านะคะ อืม
ตรงนี้ก็มีนะคะ
ค่ะอ่ะย่างเลยค่ะ นี่มะขามมันจะมันจะไหม้แล้วหรือเปล่าคะ ไม่ไม่ไม่พลิกไม่กลับด้านสักที ไหนขอมาดูร้านนี้หน่อยค่ะ โอ้โห มีพิซซ่าด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ
พิซซ่า พิซซ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอน้ำอ่าอันอันนี้น้ำอะไรคะ
อ๋อ
น้ำเลมอน
เอาน้ำเลมอนโอเค ขอน้ำเลมอนหน่อยค่ะ
เอาปลาไหมคะ
อ๋อ lemon juice นะคะ
มีปลาไหม มีปลานะคะ
อันไหนคะโอปลา ค่ะปลาย่างเหรอคะ โอเคเอาปลาย่างด้วยค่ะ มาค่ะ อืม เอ่อเห็นมีหม้อมีกระทะด้วยไม่ทราบมีมีต้มยำหรือเปล่าคะ อ่ะขอขอต้มยำหนึ่งหม้อค่ะ อ๋อมีมีไข่ไข่หน่อยค่ะ ขอไข่ค่ะ
อ๋อนี่ต้มต้มยำอะไรคะเนี่ย
ต้มยำไข่อะค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ที่ใส่ทั้งเปลือกเลยเหรอคะ
ใส่พริกด้วย
เอาใส่พริกเอาต้มยำใส่พริก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ด้วยค่ะ
ใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะมันจะอร่อย
อ๋อ
โอ้เหรอคะ ต้องใส่ทั้งเปลือกถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ
อ๋อย่างนะคะย่างอยู่
อืม อ๋อ อันอันนี้ทำอะไรคะ โอ้ยมีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ ขอเฟรนช์ฟรายด้วยได้ไหมคะ เฟรนช์ฟรายค่ะ ได้ค่ะอ่ะ คุณคะ คุณร้าน คุณร้านนู้นคุณไปไปเฝ้าของย่างค่ะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ
ไม่คือร้านด้วยกัน
อ๋อร้านด้วยกันเหรอคะ
ก็ต้องไปเดินด้วยกัน
อ๋อเป็น เป็นหุ้นส่วน
อ๋อโอเค หุ้นส่วนหุ้นส่วนใช่ไหมคะ เออ มาเสิร์ฟค่ะ อ๋อ ถูกใจมีหน้าที่เสิร์ฟใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พิซซ่าเมื่อไหร่จะได้อะคะพิซซ่า
พี่ชากหลังต้มอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
พิซซ่าเขาต้มเหรอคะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าพิซซ่าเขาต้ม
พิซซ่านะ
อ๋อ ได้พิซซ่า อืม
ต้มทำไมอะพิซซ่า
นี่อะไรครับที่นี่คืออะไรคะ
นี่เตามันอยู่ตรงนั้นเออ เปิดเปิดไฟด้วย เปิดไฟ เดี๋ยวของไม่สุกค่ะ
ต้มเค้กค่ะ
เอาต้องพลิกก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ยมองไม่ออกเลยค่ะ มีไข่กับพริกเนี่ยค่ะ อันนี้เรียกเมนูอะไรคะ ปลาพริกปลายังคะ
ใส่ ใส่ผักไหม
อ๋อ ใกล้สุกหรือยังคะ
เอายังเพิ่งใส่หมู
อืม ขอสปาเกตตี้ด้วยนะคะ
เป็ด ค่ะ
เอาปูร่วงแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันล้างอ่ะ
เอาไปล้างไปล้างเอาไปล้าง
เอาล้างก่อนเอาไปล้าง เอาไปล้าง
อ๋อนี่อะไรมาเสิร์ฟคะเนี่ย
นี่ค่ะ
อันนี้สปาเกตตี้ค่ะ
โอ้สปาเกตตี้โอ้โหทานเยอะกันเลยนะคะเนี่ย วันนี้แม่ค้าทำอะไรคะนี่ต้มอะไรคะต้มอะไรคะ
อืม
อันนี้ต้มอะไรคะเนี่ย
แครอทค่ะ
ต้มแครอท
อ๋อ
ยกปูกับต้ม
เอาต้มปูก่อนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ตกปูตกพื้นแล้ว ก็เลยเอาไปต้มนะคะ
ไม่ค่ะเอาไป
ปูย่างตก
ขอป้าหน่อยขอป้า
ล้างค่ะ
อ๋อเหรอคะ
หน่อย
ขอปลาขอปลา
ขอปลาอ๋อ
โอ้แม่ครัวทำกันวุ่นเลยนะคะด้านนี้นะคะ
ต้มยำนะคะ ต้มยำ อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย เอาปลา
อ๋อปลา
เนื้ออยู่ไหนอะเนี่ย
ไปทำอะไรคะ นี่สั่งปลาเผาไม่ใช่เหรอคะ
เอาไปต้มครับนี่อะไรคะนี่คืออะไรคะเนี่ย
ปูต้ม
อ๋อ
เอา
สุกยังคะปู ใส่จานมาด้วยสิคะคุณแม่คะ โอ้โห ในที่สุดก็จะได้กินปูสักทีนะคะ โอ้ ปลามาเสิร์ฟพร้อมกับมะขามแล้วนะคะ อันนี้ปลาอะไรครับ ตกลงมันเป็นปลาปลาย่างหรือปลาต้มคะ
ปลาต้มค่ะ
โอ้โห ตอนนี้อาหารเราก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ งั้นขอทานหน่อยนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะหมดแล้วอะค่ะ ขอสั่งน้ำหน่อยค่ะ
นี่ค่ะตัง
เอาน้ำอะไรคะ
เอ่อ มีน้ำอะไรบ้างคะเอา
กินน้ำโคลากับ
เอาโอเค โคลาค่ะ
ต้องเอาน้ำเปล่า
นี่อะไรคะ
เปล่า
น้ำเปล่า โอ้โห
เอาอะไร
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คุณเปตอง เดี๋ยวก่อนนะคะ อู้เผ็ดมากเลยค่ะพริก พิซซ่านี่อร่อยมากเลยนะคะ โอ้สปาเกตตี้น่าทานค่ะ โอ้ปูค่ะปู งำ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 องุ่นค่ะขอกินเป็นพวงเลยนะคะงำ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 โอ้โหแครอทมีประโยชน์ กินแล้วตาจะสดใส อืมเฟรนช์ฟรายค่ะ โอ้ยขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ โอ้ย โอ้น้ำส้มก็อร่อย อิ่มแล้วค่ะ อ๋อคิดตังเลยค่ะ ค่าน้ำเท่าไหร่คะคิดตังเลยค่ะค่าน้ำ น้ำห้าสิบบาทโอ้ตายมีสิบบาทเองอะ
อันนี้หนึ่งบาทนี้สองบาทนี้ห้าบาทอันนี้หกบาท
ค่ะ
อันนี้เจ็ดบาท
ค่ะ
เก้าบาทอันนี้สิบบาทอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
น้ำจุ้ย
อ่าน้ำจุ้ย
เก้าบาทน้ำ
ค่ะ
อันนี้คิดแล้วสองอันนี้คิดแล้ว
อันนี้สองอันนี้คิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้าสิบบาทนะคะรวมเป็นเท่าไหร่คะ
รวมอันนั้นด้วยค่ะห้าสิบบาทรวมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทเออไม่ใช่
อ่ารวมห้าสิบ
สามบาทค่ะ
สรุปว่าสามบาทใช่ไหมคะ
ร้านเปิดแล้วค่ะ มีพิซซ่าด้วย
มีอะไรขายมั่งคะ
มีปลามีเนื้อค่ะ มีหลายอ้ย่างค่ะ
โอ โอ
พิซซ่าก็มีนะคะ
้ พิซซ่าขายพิซซ่าเหรอ
ค่ะ
ขอซื้อพิซซ่าหน่อยอ่ะ
พิซซ่า พิซซ่าเอามาหั่นก่อนเอากี่อันคะ
อืม มา
เอาปลาไหมคะ
ปลาเหรอ มาเอาปลาก็ได้ ปลาสักอันนึง
แล้ว หั่น จะหั่นพี่จะหั่นเพราะว่า
เอาเป็นไฟไหมคะ
พี่หั่นอยู่กับพี่
เอารองเท้านั่งดีๆอ่ะนั่งมันกับพื้นนี่แหละ
โดน
อ่ะ โอ้โห โอ้โห มีดคมจังเลย
นี่ค่ะ จะไปต้มไหมคะ เอาไปต้มเอาอะไร เอามาปิ้งดีกว่าปิ้งปิ้งอร่อยดีปิ้งอร่อยดี
เอาอะไรเอาปลาต้มก่อน เอาอูเอาหัว
อ้าวปิ้ง
เอา อะไร
ปิ้งหยังปิ้งปลาเปล่า
อบบ้างคะ เอาอะไรอบบ้างคะปลามันได้อร่อยค่ะ
ใช่ค่ะต้องปิ้ง
โอ้ปิ้งปลา
เอาอบไหมคะ เอาอะไรอบบ้างคะ
เอาอะไรโอบมีอะไรโอบมั่ง
เอาหัวปลานี่อ่ะอ่ะเอาไปปิ้งหัวปลา
อืม
เอาอะไรอบบ้างคะ ใส่พริ
โอบอะไร
กตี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 
โอ้
ตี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 ตรงนี้นะคะอบ
ย่างโอ้ย่างปลา
พี่เธออบตรงนี้นะต้องอบตรงนี้
โล
จะกินปลาก่อนนะเอาเอาเอาห้อนกลางก่อนเนาะอืมอ่ะ
เสร็จแล้ว
อืมปลา แซ่บแซ่บ
อาปะ
อืมแซ่บอ
วันืนี้มารีดผ้าไหมคะ
ม นี่ผ้าเหรอ อารีดรีดเลย
ต่อ
เอา
อ้าว
ไปเอาผ้า
ไหนเป็นผ้าดี
โอ้อันนี้พริก อ
รีดเสร็จืแล้วค่ะ
ม อืมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะห้าบาท
ห้าบาท
ลดให้
อ้าว
ห้าบาท
ห้าบาทนี่นี่อ่า
นี่ค่ะ
อาตัง เอ
อ่าลูกค้าไปแล้วขอบคุณหน่อยเร็ว
นี่ค่ะ
อ
ขอบคุณ
ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า
ปิดแล้วเปิดร้านแล้วค่ะะ
ไหนคะ ขายอะไรบ้างคะ
ขายพิซซ่า
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำโค้ก
อืม
มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำเปล่า
อ่า
เอาน้ำเปล่าไหมคะวันนี้มารีดผ้าไหมคะ
ค่ะ น้ำเปล่าขวดนึงค่ะ
รีดผ้าไหมคะ น้ำเปล่ารีดผ้าไหมคะ
ค่ะรีดค่ะ
น้ำโค้กน้ำมีไข่ค่ะมีไข่ต้มด้วยนะ
มีไข่ต้มด้วยเหรือคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไข่ต้ม
มีปลาด้วยค่ะ ปลาตัวนึงค่ะ
เอาไข่ต้มไหมคะ ไข่ต้มใส่ปลาไหมคะ
จ้า
ไข่ต้มแล้วก็ใส่ปลา ปลา ปลาต้ม
เดี๋ยวไปย่างก่อน
เดี๋ยวจะปอกไข่ก่อน
อ่า
เสร็จแล้วมา
โอ้ยไม่ร้อนอะร้อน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 
เอาปูไหมคะ มีปูค่ะ
ค่ะ เอาค่ะ
เอาเนื้อไหมคะ
อ่า
สิบเจ็ดบาทนี่สิบเจ็ดบาท อันนี้จะเอาไปปิ้งต่อนะคะ
อืม อืม
ไข่ยังไม่
คิดตังค์ด้วย
สิบอันนี้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ค่ะ
สิบเจ็ดบวกบวกอันนี้สามสิบเก้ารวมทั้งนี้รวมทั้งหมดนี้สามสิบเก้า จานจานจานอยู่ไหน เออ เจอจาน เอ้ยยังไม่ได้ปี ปิ้น ปลาเลยเดี๋ยว
ปิ้งดีๆลูกใส่เออ
ไก่อบเสร็จแล้ว
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า อ่า วางไว้นี่แหละ
รวมแล้วคิดตังค์แล้ว
คิดตังค์แล้ว
คิดตังค์แล้วสิบเจ็ดบาท
อืม รอปลาสุกอย่างเดียวอ่า โอ้โอ้อืมตักใส่ลูกตักใส่ เออ
เอาเฟรนช์ฟราย
เก่งเก่งเก่ง
มาเขาคิดตังค์แล้วว่าต้องไป
เออ
ช้อนอยู่นี่
จ้า มีอ่ะอ่ะ
เอาเร็วลูกค้ามาแล้ว
ใส่ของพี่ มีมียังขายจ้ะ
ยังไม่เปิดเลย เอ้า
เร็วลูกค้ามาแล้วเร็ว
ยังไม่เปิด เอ้า
ฮะมียังขายจ้ะ
มีพิซซ่าค่ะจะรีดผ้าไหมคะ
อะไรคะ
รีดผ้าไหมคะ
เอา เอาอะไรเอามียังขาย
จะรีดผ้าไหม มีพิซซ่า มีปลามี
มีน้ำ
จะรีดผ้าไหมคะมีขนมหวานด้วยนะคะ
มีเนื้อค่ะ
เราจะรีดผ้าไหมคะ
จ้ะ เอา
รีดผ้าไหมคะ
เรียกยายทวดรีดผ้าไหมคะ
รีดผ้าไหมคะ รีดผ้าไหมคะ รีดผ้าไหมคะน่ะ รีดผ้าไหมคะ
มีค่ะ มีจ้า
โอ้ย รีดผ้าไหมคะ
จ้ามี
มีดไหม
หลายอย่างเลยค่ะ
จ้า
แล้วก็เอาปลาไหมคะ
แค่นี้บอ แค่นี้บอ
หมดทันเลย
เอาปลาไหมคะ
เอาแค่นี้บอ
หมดทันเลยหมดตังค์เลย
เอาปลาต้มใช่ไหมคะ
เอามาสิต้มให้ เอา หอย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 
อุ้ยสนิเกอร์ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลดสนิเกอร์แบบปะเดี๋ยวจะลด
เดี๋ยวฉันก็แบบ
ราคาให้ปะ เดี๋ยวจะลดราคาให้ค่ะ ใช่ค่ะ เอาเนื้อไหมคะ
เอาเอาเอา
เอาล่วงหมดแล้ว
เดี๋ยว เอา
แค่นี้แหละบ่ต้อง
ลดเป็นยี่สิบบาทนะคะ
บ่ต้องจ่ายแล้วเด้อบ่ต้องจ่ายเงินเด้อ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ตังเท่าไหร่เท่าไหร่บอกมาเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
อ่ะบอกยายที่บอกยาย
สิบบาท
เออสิบห้าเออสิบแล้วจ่ายแล้วอะ
อ่าโอเคยายซื้อเสร็จแล้วขอบคุณยายด้วยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ซื้อของไหมคะ
ขนมหวานก็มี
หิวจังเลยมีอะไรให้ซื้อบ้างนี่
พิซซ่าก็มีค่ะ
มีอะไรให้ซื้อบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยค่ะ
มีพิซซ่า
ค่ะ เอาอะไรบ้าง
อ่า เอาแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เนื้อย่างค่ะ
เนื้อย่าง
แล้วก็สปาเกตตี้ด้วยนะคะ
เอาอะไรอบบ้างคะ
ค่ะ
ไก่อบค่ะ
ไก่อบ อบ
ไฟค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะถูกใจทำอะไรเนี่ย
อู้ เอา ปลาหรือปูคะ
เอาทั้งปลาทั้งปูค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเป็น
โอเคค่ะ
เป็นไฟรายเหรอนั่นมันแฮมเบอร์เกอร์
เป็น นะคะนั่งรอตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ เนื้อนี้ใช่ไหมคะ เอาปลาต้มหรือปิ้งคะ
ใช่ค่ะเอาน้ำอะไรไหมคะ เอาน้ำโค้กค่ะ
เอาปลาต้มหรือเอาปลาปิ้งคะ
เอาน้ำเปล่าไหมคะ เอาค่ะ
นี่ทำอะไรคะถูกใจ
เอาปลาปิ้งค่ะ
ขอหาจานคะ
ปลาปิ้ง
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหนนู่นนู่นนู่น มาใส่จาน ไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟพี่อันนี้พี่จะปาด ทำเร็วๆหน่อยสิเอ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปปิ้ง โอ้ยโอ้ยเตารีดผ้า ของฉัน โอ้ย
นี่
วันนี้มารีดผ้าไหมคะ
และ โอเคค่ะ วันนี้ไม่รีดผ้าค่ะ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามารีดนะคะ
อืม เออ อันนี้ตั้งเวลาไว้สี่นาทีค่ะ
ว้าว อาหารน่าทานจังเลยค่ะ
อาหารจะสุกแล้วค่ะ
ค่ะ
สุกแล้วค่ะ หนูจะพลิก
องุ่นอร่อยมากเลยค่
สุก
สุกแล้วเห
ะ
แล้ว
รอคะ
เอาจานมาให้หน่อย จานใหญ่จานนี้เออไม่ใช่ เอาคอจานเลย นั่งไก่สุกแล้ว
โอเคค่ะ
คน เอาอะไรใส่ปูไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เอานมไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เอาไฟ อ่า
ขอบคุณค่ะ
เส ต้องเอาเออ
ปูได้หรือยังคะ
ปูกันสุกแล้วค่ะ เอาไปปิ้งต่อนะคะปลาสไตล์ปิ้ง
ขอบคุณค่ะ
เอาไปปิ้ง รับกาสปายเป็นไฟด้วยนะคะ ถูกใจเอาไปปิ้ง ไฟเลย มีขนมหวานถ้าจะกินขนมบอกบอกดิฉันนะคะ
ค่ะ อืม อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลิ้น เอาจานมา
ปูได้หรือยังคะเนี่ย
ปูกำลังกำลังจะได้ค่ะ ว้า
เป็นไรครับเป็นไร
เอ้ยอ้า ขอโทษทีนะติดได้ยังขอดูหน่อย
อาหารหมดแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
เช็คเลยค่ะ
บวก ก็เก้าสิบเก้า
ปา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 
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าอันนี้เก้าสิบเก้าบาท
เออเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้เก้าสิบเก้าบาทนี่กี่บาท
เก้าสิบเก้าบาท
รวมทั้งหมด เอิ่มทั้งช้อน โอ๊ยช้อนรวมเหรอ
อะไรนะ
ช้อนคิดตังค์ด้วยเหรอคะ
เก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะ มีเจ็ดสิบห้าค่ะ
ลดให้ก็ได้ค่ะ